ช่วงวาระประเทศไทยเมื่อวานนี้นะคะเราได้ทิ้งท้ายกันที่ความกังวลขององค์กรเครือข่ายต้านสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับสถานการณ์ลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมค่ะที่อาจจะนำไปสู่การเร่งรัดดำเนินการโรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านค่ะ
ครับซึ่งแม้ว่าจะตัดประเด็นในเรื่องทุจริตออกไปนะครับแต่ว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการเปิดใช้โรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านก็ยังเห็นว่าโรงบำบัดแห่งนี้ไม่ได้ตอบโจทย์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและอาจจะนำไปสู่การสะสมของสารอันตรายในห่วงโซ่อาหารไปติดตามเรื่องนี้ต่อกับคุณดวงดาวอิสริยะครับคุณดวงดาวเชิญครับ
ค่ะนั่นเป็นเพราะว่าสารเคมีที่โรงงานต้นทางบำบัดไม่หมดจะมารวมกันในที่เดียวนะคะซึ่งหากโรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านไม่มีเทคโนโลยีและมาตรการที่ดีพอน้ำเสียทั้งหมดที่ถูกปล่อยออกสู่อ่าวไทยจะยังคงปนเปื้อนสารพิษค่ะ และหากเป็นเช่นนั้นนะคะแน่นอนว่ากลุ่มแรกที่จะได้รับผลกระทบก็คือประมงชายฝั่งค่ะแต่ว่าในระยะยาวแล้วสารพิษเหล่านี้โดยเฉพาะโลหะหนักอาจปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหารได้นะคะผู้สื่อข่าวของเราสอบถามเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ได้คำยืนยันค่ะถึงประสิทธิภาพและมาตรฐานของโรงบำบัดในการรับมือน้ำเสียจากอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
แม้โครงสร้างพื้นฐานของโรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านจะก่อสร้างแล้วเสร็จ คงเหลือเพียงเทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียบางส่วน รวมทั้งการทดสอบประสิทธิภาพ แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าโรงบำบัดแห่งนี้จะเปิดดำเนินการได้เมื่อไหร่ เพราะติดปัญหาคอร์รัปชัน แม้โครงการจะเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านถูกพูดถึงอีกครั้งในฐานะกลไกแก้ปัญหาการลักลอบทิ้งน้ำเสียอุตสาหกรรม เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชื่อว่าระบบบำบัดของที่นี่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการรองรับน้ำเสียปริมาณมากจากโรงงานต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการ
คือระบบที่เราออกแบบไว้เนี่ยก็คือเรารับน้ำเสียทั้งจากโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งจากบ้านเรือน แล้วก็สถานประกอบการคือร้านค้าต่างๆนี่อันนี้คือหลังจากได้มีการสำรวจแล้วนะฮะแล้วก็ เราก็ออกแบบเพราะฉะนั้นระบบที่เราเลือกก็คือสามารถที่จะบำบัดน้ำเสียทั้งน้ำเสียจากสาม สามส่วนนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ระบบบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านออกแบบให้รับน้ำเสียได้ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งเป็นปริมาณน้ำเสียที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ส่วนกระบวนการบำบัดเป็นแบบชีวภาพ คือพ่นเติมอากาศเพื่อให้แบคทีเรียกำจัดสิ่งสกปรกออกจากน้ำเสีย จากนั้นก็เปลี่ยนสิ่งสกปรกที่เป็นอินทรีย์สารละลายอยู่ในน้ำเสีย ให้กลายเป็นเซลล์ของจุลินทรีย์ ทำให้ความสกปรกในน้ำเสียลดลงและเมื่อผ่านกระบวนการทิ้งไว้ให้ตกตะกอน ก็จะได้น้ำใสที่มีคุณภาพดี สามารถระบายลงสู่แหล่งน้ำได้ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าการปล่อยน้ำลงทะเลห่างจากฝั่งประมาณ สามพันสองร้อย เมตร เหมาะสมต่อการผสมผสานน้ำที่บำบัดแล้วกับน้ำทะเลมากที่สุด
เราก็อยากจะให้มีการนำมาใช้นะครับเพียงแต่อย่างที่บอกว่าว่าก็คือรอให้คดีสิ้นสุดก่อนนะครับและหลังจากนั้นก็คงจะมีการพิจารณาว่าจะนำโครงการที่ เราก็ได้ลงทุนไปจำนวน สองหมื่น กว่าล้านแล้วเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ในการที่จะ บำบัดน้ำในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นยังเป็นเขตควบคุมมลพิษอยู่นะฮะที่จะบำบัดน้ำเสียเนี่ยเพื่อจะปล่อยลงไปสู่ธรรมชาติต่อไปครับ
โรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านเป็นโครงการระบบบำบัดน้ำเสียรวมแห่งแรกของประเทศไทยและมีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการวางท่อรับน้ำเสียในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกเพื่อส่งต่อไปบำบัดยังบ่อบำบัดน้ำเสียรวมที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการก่อนปล่อยออกสู่ทะเลโดยร้อยละแปดสิบของน้ำเสียมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เหลืออีกร้อยละยี่สิบมาจากภาคบริการและครัวเรือนอังสนาวงศ์เจเซม ไทย พี บี เอส รายงาน
แม้อธิบดีกรมควบคุมมลพิษจะยืนยันถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ด้วยระบบบำบัดน้ำเสียของที่นี่เป็นระบบบำบัดชีวภาพฝ่ายที่คัดค้านจึงเชื่อค่ะว่าการเปิดใช้โรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านไม่ตอบโจทย์ปัญหานี้เพราะว่าน้ำเสียจากโรงงานกว่า ห้าพัน แห่งในจังหวัดสมุทรปราการปนเปื้อนสารเคมีหลากหลายประเภทและหนึ่งในนั้นก็คือโลหะหนักค่ะที่ระบบชีวภาพไม่สามารถที่จะจัดการได้
โรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านเนี่ยมันก็คือการเป็นการเอาน้ำเสียเนี่ยมาเทรวมที่เดียวกัน แล้วก็ใช้กระบวนการบำบัดอย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางวิชาการแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถเอาสารเคมีทุกชนิด ออกไปได้จากน้ำเสียขนาดนี้ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าเมื่อมันมีการรวมของสารเคมีชนิดต่างๆ แล้วเนี่ยมันก็ยังจะอาจจะก่อให้เกิดสารเคมีชนิดใหม่ ที่มันยากต่อการบำบัดมากยิ่งขึ้น
นอกจากรูปแบบของการบำบัดแล้วนะคะยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงช่องโหว่ของมาตรการที่อาจนำไปสู่การลักลอบทิ้งน้ำเสียด้วยค่ะเนื่องจากทุก สองร้อย เมตรระหว่างท่อที่จะนำน้ำเสียไปสู่กระบวนการบำบัดนั้นนะคะตลอดถนนสุขุมวิทก็จะมีช่องเปิดรับน้ำเสียที่ง่ายต่อการลักลอบนำน้ำหรือว่ากากของเสียมาปล่อยทิ้งค่ะโดยไม่ได้บำบัดเบื้องต้นทำให้น้ำเสียเหล่านั้นสามารถที่จะไหลลงอ่าวไทยได้นะคะโดยยังไม่ผ่านกระบวนการบำบัดค่ะขณะที่โรงบำบัดน้ำเสียรวมคลองด่านก็ถูกพูดถึงในฐานะกลไกหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาลักลอบทิ้งน้ำเสียอุตสาหกรรมนะคะแต่ว่าองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมที่ติดตามปัญหานี้กลับมองว่านี่อาจกลายเป็นการสนับสนุนให้โรงงานอุตสาหกรรมบางแห่งละเลยที่จะบำบัดหรือว่าจัดการกับมลพิษในเบื้องต้นค่ะรวมถึงการควบคุมสารพิษที่ใช้ด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ชี้แจงค่ะว่าได้มีการออกกฎกระทรวงที่กำหนดให้โรงงานต่างๆต้องทำรายงานการบำบัดน้ำเสียและรายงานต่อเจ้าพนักงานทุก สิบห้า วันควบคุมอยู่แล้วค่ะ มีการคาดการณ์กันนะคะว่าปริมาณขยะอุตสาหกรรมในปีนี้ของบ้านเราจะมากถึง ยี่สิบ ล้านตัน นี่เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมภายในประเทศเท่านั้นค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเราได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องรับขยะอุตสาหกรรมมาจากประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ด้วยนะคะทำให้ปริมาณขยะอุตสาหกรรมในอนาคตอาจเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว กลับมาติดตามเรื่องนี้ในวาระประเทศไทยวันพรุ่งนี้ค่ะ